มาครับทุกคนมาดูตอนทอดนะครับ เวลานี้ก็เป็น สุดท้ายของการเจียวแคบหมูนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทอด นะครับ นี่ครับเห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับ นี่ครับ ทองสวยเลยทีเดียวนะครับทุกคน ครับนู่นเตาอุ่นแล้วก็นี่ครับผม นี่ก็อุ่นอยู่ครับทอดตัวนั้นเสร็จก็ตัวนี้คงจะทอดต่อนะครับทุกคน อุ่นไว้อย่างนี้แหละครับ เป็นอันว่า คลิปนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่ขั้นตอนการ แรกการต้มการทำความสะอาดการซอยการปรุงเครื่องนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทอดนี่แหละครับผม เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับทองสวยไหมครับผม นี่แหละครับคือขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปบรรจุขายเป็นถุงกันนะครับ อ้าว เย็นมานี่ครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ แห้งเลยครับผมนี่เทเข้าไป ครับน่ากินไหมครับทุกคน น่ากินไหมครับ นี่จะเป็นรอนอย่างนี้แหละครับผม จะเป็นรอนสวยสวยอย่างนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆจะเอาไปทำก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะเอาไปทำขายก็ได้นะครับ ก็คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามบนคนสู้ชีวิตครับ จะมีของดีและของที่มีสาระเอามาฝากเพื่อนๆครับผม ขอบพระคุณครับ